สวัสดีทุกท่านนะครับ มาพบกับครูเที่ยงนะครับ ผมวันนี้นะว่าในวันจันทร์ที่ จันทร์ที่ สิบ นะครับผมจันทร์ที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับมื้อนี้มาใหม่ครับผม Casio CTK หกสองศูนย์ศูนย์ นะครับนะนี่เขามาใหม่นะครับผม มี pitch bend ด้วยนะครับตัวนี้ จังหวะกลองยาวครับ สำหรับท่านที่ต้องการนะครับ ตัวมี pitch bend นะครับ โยกเสียง รุ่นนี้เสียงดีครับผม นะครับผมตัวนี้มีทั้งเบิด อ่าแปดแบงค์นะครับแปดแบงค์ก็คือกดตรงแบงค์นี่ครับเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับมันก็มันจะคือจังรุ่น ซี ซี อ่า CTK สี่สี่ศูนย์ศูนย์ สี่สองศูนย์ศูนย์นะครับมันจะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับแบงค์ที่หนึ่งคุณยังเขียนไว้เป็นอันนี้แบงค์ที่หนึ่งนะครับผมนี่เบิ้งตรงนี้นะครับโบริโล อ่าจะว่าโบริโลครับ อ่าปุ่มแรกครับ ปุ่มที่สองครับ สาม อันนี้อันนี้คือแบงค์ที่หนึ่งนะครับเราไปแบงค์ที่สองครับ ต่อไปแบงค์สามครับ นะครับต่อไปแบงค์ที่สี่ครับผู้ไทยครับ ต่อไปแบงค์ที่ห้าครับจังหวะลงศูนย์ครับ ครับ อันนี้ต่อไปแบงค์ที่หกครับจังหวะหมอลำครับ นะครับแล้วก็แบงค์ที่เจ็ดครับสามชาครับ นะครับคราวนี้ทั้งหมดแปดแบงค์นะครับแล้วก็แบงค์ที่แปดก็จะเป็นจังหวะกองเงาครับ นะครับผมจังสภาพก็สวยงามนะครับผมสภาพสีสันนะครับยังถือว่ายังใส่ได้เลยนะครับผมนี่ครับมาเบิ่งใกล้ๆนะครับเนาะ นี่ครับ ลำโพงก็จะมีสาม สามตัวนะครับเบสกลางแหลมนะครับนี่หน้าจอนะครับชัดๆนะครับ หน้าจอชัดเจนเลยนะครับ นี่ครับ pitch bend นะครับผมตัวนี้คือตัว pitch bend โยกเสียงเอา นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับเบอร์โทรคุณยังครับศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้านะครับเด้อตัวนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท นะครับเป็นอะแดปเตอร์แท้นะครับผมอะแดปเตอร์นะครับเป็นอะแดปเตอร์ Casio เลยครับของแท้เลยครับ อะแดปเตอร์มากับตัวเลยนะครับผมตัวนี้เอาตอนนี้สนใจก็ติดต่อเข้ามาครับผมศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้าครับขอบคุณครับผม